สวัสดีค่ะ ดิฉันยุภาพรเทพจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง ตามที่รัฐบาลและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้มีนโยบายในการส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการใหม่เพิ่มขึ้น และเพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถนำไปประกอบอาชีพและเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ส่งเสริมให้มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โดยวิทยาลัยของเรามุ่งมั่นในการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะภายใต้ 5 แนวทางหลักได้แก่ 1. พัฒนาระบบบริหารจัดการศูนย์ โดยได้จัดตั้งคณะกรรมการบริหาร พร้อมทั้งกำหนดยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการรายปีอย่างชัดเจน 2. พัฒนาผู้เรียนและครูนิเทศ โดยได้คัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่มีศักยภาพสูง ให้เข้าสู่กระบวนการบ่มเพาะ พร้อมจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะ เช่นการเขียนแผนธุรกิจ การคิดเชิงนวัตกรรมและอื่นๆ 3. สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ร่วมกับภาคเอกชนหน่วยงานภาครัฐ มหาวิทยาลัย ศิษย์เก่า รวมทั้งเชิญผู้ประกอบการตัวจริงมาร่วมเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจ เพื่อส่งต่อประสบการณ์ตรงแก่ผู้เรียน 4. สร้างโอกาสทางธุรกิจจริง โดยให้มีตลาดนัดของนักเรียนนักศึกษา ร้านค้า การฝึกงาน ช่องทางออนไลน์ และ 5. ประชาสัมพันธ์และสร้างแรงจูงใจ เพื่อผลักดันผลงานนักเรียนนักศึกษา และครูผ่านช่องทางออนไลน์ นิทรรศการ กิจกรรมต่างๆ พร้อมจัดรางวัล เพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้มีผลงานที่โดดเด่น ศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างทักษะทางธุรกิจให้กับผู้เรียนเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกของความเป็นเจ้าของ ความรับผิดชอบ และความกล้าคิดกล้าทำ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของผู้ประกอบการในยุคเศรษฐกิจสร้างสรรค์และดิจิทัล นอกจากนั้นยังได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้เป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาส สร้างความคิดสร้างสรรค์ และการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ให้กับเยาวชนของอาชีวศึกษาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ